พลเอกวริศ โรจนภักดีรองผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารบกเดินทางเป็นประธานเนื่องในวันการบินทหารบกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ศูนย์การบินทหารบกค่ายสมเด็จพระศรีนครินทราจังหวัดลพบุรีโดยมีผู้บัญชาการศูนย์การบินทหารบกให้การต้อนรับพร้อมทั้งนำตรวจแถวทหารกองเกียรติยศถวายพานพุ่มสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและวางพวงมาลาวีรกรรมเจ้าหน้าที่ศูนย์การบินทหารบกก่อนที่จะนำเหล่าข้าราชการประกอบพิธีสงฆ์เพื่อทำบุญอุทิศกุศลแด่วีรชนชาวการบินทหารบกซึ่งเป็นการระลึกถึงวีรกรรมเจ้าหน้าที่การบินทหารบกที่ได้เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องและรักษาความสงบเรียบร้อยของประเทศด้วยความกล้าหาญอดทนและเสียชีวิตเป็นแบบอย่างที่ดีของชาวการบินทหารบกในปัจจุบันจากนั้นรองผู้บัญชาการทหารบกได้ทำพิธีมอบเครื่องหมายแสดงความสามารถในการบินของนักบินทหารบกชั้นกิตติมศักดิ์ให้แก่ข้าราชการทหารและคณะบุคคลต่างๆ สามสิบเอ็ด คนทางนี้ทางพันเอกถนัดพลโกสัยเสวีเสนาธิการกองพลทหารม้าที่หนึ่งค่ายพ่อขุนผาเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์รวมถึงเจ้าหน้าที่ทหารของกองพลทหารม้าที่หนึ่งได้ร่วมงานและรับรางวัลข้าราชการดีเด่นอีกด้วย